สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีครับ วันนี้ครับผม กะ ฝนตกเนาะ วันนี้ฝนตกครับ กับวันนี้กับกล้องมันกะนี่ครับฟ้าครึ้มๆฝนตกครับผม นี่ครับ มา แสดงความยินดีครับผมกับ ผู้ที่ตอบ ถือเนาะครับเนาะ ชิงรางวัลครับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับผม ตื่นเนี่ยครับผม ไก่กะลาครับผม <laughs> มา เฉลยครับมาเฉลยคือ คำถามที่ว่า นี่ครับ นี่ครับ บัก นี่แหละครับนี่ บักขุนแผนนี่ครับหรือว่าบัก จอมโวของผมนี่นะครับ พอมันคือบักโลนครับผม คำตอบครับผมคำตอบคือ พ่อ มันคือบักไอโลนซ่านะครับ นี่ครับผมก็ บักโลนมันก็ถือรถเหยียบครับ ถือรถเหยียบอยู่ ศรีสะเกษเนาะ นะครับ เอาไปผสม ไอ เลือดลอยอยู่ ทางราศีครับทาง อำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็รถเหยียบเนาะมันอยู่ติดทาง ดำติดทางใหญ่ครับติดถนนหลวงมันก็เลยพลาดครับ มันไล่หยอกกันมันก็ โดนรถเหยียบ นะครับ เป็นยังครับผมแต่ก็ให้ลูกว่าสวยๆอยู่ครับผม อันนี้ผมก็ จักผสมจัก พักแม่ไก่กับผมครับผมแต่ก็ขังไว้ร่วมๆกันนี่แหละครับ พื้นที่มันน้อยนะครับ ผมไป มาเบิ่งบัก ไก่กะลาผมครับ ประกาศผลนะครับคุณเจนรงค์นะครับผมคุณเจนรงค์ บ่ขอเอ่ยนามสกุลนะครับ ให้ ติดต่อรับ ขึ้นนะครับรับรางวัลกับผมในเด้อ นะครับ คุณเจนรงค์นะครับผู้ที่ตอบถือคนแรกนะครับผม รับไปเลยครับ ชุดนี้นะครับชุดนี้ครับ เสียงย่องๆอยู่นี่ครับ เพราะว่าผมไปเทสมาเมื่อนั้นครับ เทศมาเมื่อนั้นก็จัดไปหนึ่งนะครับ นี่ละบักฮ้องกัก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 อยู่แล้วครับ ติดต่อรับของรางวัลเลยนะครับผม หรือว่าโทรมานะครับ โทรมาหาผมนะครับ 0953589388 นะครับ หรือว่าสิทักเฟซมานะครับ ทักเฟซมา เพื่อรับของรางวัลนะครับ ทักเฟซมากะ เฟซบุ๊กกะคนบ้านนกเขาใหญ่นะครับ ทักเฟซมาครับผม ติดต่อรับของรางวัลครับ โอเคครับ บ่หลายนะครับ ฝนตกครับผม ไก่มันก็ซึมๆ ครับ ติดต่อรับของรางวัลได้เลยครับ คุณเจนรงค์นะครับ ผมติดต่อบ่ได้นะครับ ผมทักเฟซไปมันสงสัยเฟซบ่ได้เปิดเป็นสาธารณะนะครับ ผมเขาค้นหาบ่เห็นนะครับ รับรางวัลได้เลยครับ เจนรงค์ครับผม โทรมาก็ได้ครับ 0953589388 นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ใครอยากให้แจกหยังกะคอมเมนต์เข้ามาครับ เพื่อผมหาได้ เพื่อผมสามารถแจกได้ก็สิแจกครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ